มาเรื่องแล้วครับล่าสุดสถานการณ์สงครามในอินเดียแล้วก็ปากีสถานนั้นยังคงบานปลายต่อเนื่อง หลังจากที่ทั้งคู่นั้นซัดกันต่อนะครับทั้งที่เพิ่งจะมีข้อตกลงหยุดยิงกันไปหมาดๆศึกครั้งนี้มีผลยังไงต่อขั้วอำนาจโลกบ้าง จีนสหรัฐนั้นอยู่ฝ่ายไหนกันแน่แล้วคนไทยต้องจับตาอะไรบ้าง เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิชจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในสมรภูมิล่าสุดที่ดุเดือดขึ้นมานั่นก็คืออินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยก็สู้รบกันมาเป็นเวลากว่า 4 วันติดนะครับเมื่อวานนี้ก็มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาที่จะทำข้อตกลงหยุดยิงกัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูทุกอย่างจะราบรื่นดีนะครับแต่ทว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นกลับมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาในเมืองต่างๆนะครับตามแนวชายแดนเลยของทั้งสองประเทศ และประเด็นก็คือทั้งอินเดียแล้วก็ปากีสถานนั้นเนี่ยต่างก็กล่าวโทษอีกฝ่ายนะครับว่าเองนั่นแหละที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน มันก็เลยชัดเจนมากๆนะครับว่าดูเหมือนว่าศึกนี้เนี่ยดูจะควบคุมกันไม่อยู่แล้วนะครับในรายงานข่าวก็บอกเลยนะครับว่าตามคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ประชาชนแล้วก็พยานนั้นเนี่ยเผยว่ามีการยิงปืนใหญ่ใช้โดรนโจมตีกันในจัมมูแล้วก็แคชเมียร์นะครับซึ่งโดยเฉพาะแคชเมียร์นั้นก็เป็นจุดศูนย์กลางในการสู้รบในรอบนี้ ในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศต่างๆเนี่ยก็ส่งเสียงดังสนั่นในหลายๆเมืองนะครับภายใต้ความมืดมิด ซึ่งประเด็นสำคัญที่หลายๆ ฝ่ายกำลังจับตาแล้วก็แสดงความกังวลนะครับก็คือถ้าเกิดว่าศึกนี้บานปลายขึ้นมาเป็นสงครามใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายนั้นก็เป็นผู้ที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์มีอาวุธหนักๆกันทั้งคู่นะครับแล้วจู่ๆนั้นมาเกิดความขัดแย้งมีการสู้รบแบบนี้ที่หนักที่สุดในรอบกว่า 3 ทศวรรษนั้นบรรดาประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนั้นก็ต้องการ make sure นะครับว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ของทั้งสองฝ่ายนั้นยังนิ่งอยู่กับที่ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าถ้าไล่ตามไทม์ไลน์ต่างๆ นั้นก็เห็นได้ชัดเลยว่าในเวลาแค่ประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับความขัดแย้งนี้เนี่ยก็รุนแรงอย่างต่อเนื่องจนใกล้เคียงกับสงครามเต็มรูปแบบเข้าไปทุกทีแล้วคือถ้าไล่ทำไทม์ไลน์นั้นเนี่ยข้อขัดแย้งในรอบนี้เริ่มต้นในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็มีเหตุกราดยิงในแคว้นแคชเมียร์นะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตมากถึง 22 ราย ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ยทางอินเดียปักใจเชื่อนะครับว่า ยังไงรัฐบาลปากีสถานนั้นต้องอยู่เบื้องหลังการโจมตีอย่างแน่นอนทำให้ถึงแม้ว่าทางปากีสถานจะพยายามปฏิเสธยังไงนะครับแต่ว่าพออินเดียคิดอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยใช้มาตรการตอบโต้ทางการทูตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการระงับสนธิสัญญาแบ่งปันแม่น้ำสินธุการไล่ทูตปากีสถานกลับประเทศนะครับแล้วก็ยกเลิกวีซ่าให้กับชาวปากีสถาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบรรดานานาประเทศเนี่ยก็เริ่มจะได้กลิ่นความขัดแย้งความบาดหมางครั้งใหญ่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็พยายามสื่อสารไปทางอินเดียว่าเฮ้ยใจเย็นๆก่อนนะครับแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยในวันที่ 7 พฤษภาที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางกองทัพอินเดียก็ได้เปิดปฏิบัติการซินดูนะครับเพื่อที่จะโจมตีเป้าหมาย 9 จุดในปากีสถาน ซึ่งถึงแม้ว่าอินเดียนั้นจะบอกว่าตัวเองนั้นมุ่งเป้าไปที่การโจมตีฐานทัพผู้ก่อการร้ายนะครับแต่ว่าแต่ละจุดที่อินเดียโจมตีมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับมันมีสถานที่สำคัญอยู่มากมาย แล้วก็มีพลเรือนเสียชีวิตด้วยทำให้ทางปากีสถานเองก็รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการแล้ว ก็เลยมีการยิงตอบโต้กันไปมานะครับตลอด 4 วัน จนกระทั่งสหรัฐอเมริกาเข้ามาเจรจานี่แหละ แต่ว่าคราวนี้พอเหตุการณ์มันออกมาหน้าที่เอ้ามันดูจะบานปลายกันไปต่อเนื่องนะครับเอ๊ะหรือว่าการเจรจานี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าคุยกันขอไปทีแต่ไม่ได้สั่งการหรือเปล่า หรือว่าหลายๆ คนเริ่มจะกังวลขึ้นไปว่าสงครามนี้เนี่ยมันเป็นสงครามตัวแทนหรือเปล่า มีนอกมีในมีมหาอำนาจโลกอยู่เบื้องหลังไหมใครได้ประโยชน์ยังไงบ้าง ซึ่งก่อนที่จะคิดกันไปอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าศึกระหว่างอินเดียกับปากีสถานนั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างจากสมรภูมิเดือดอื่นๆ ทั่วโลกหน่อยนะครับก็คือกองกำลังของทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งอินเดียแล้วก็ปากีสถานเองนั้นเนี่ยไม่ได้มีพันธมิตรที่ชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนใครกันแน่ โดยเฉพาะทางอินเดียเนี่ยที่เรามักจะพูดมักจะแซวกันบ่อยๆนะครับว่ามีบทบาทเป็นนก2หัวนก3หัวอยู่ก็คือจะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับอเมริกาจีนรัสเซียหรือแม้แต่กลุ่มย่อยๆในตะวันออกกลางเองเนี่ยอินเดียก็คุยได้หมดนะครับเช่นเดียวกับทางปากีสถานนะครับที่ถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับสหรัฐอเมริกามาก่อน แต่ว่าหลังๆนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้ก็เริ่มจะถอยห่างออกไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยอาวุธหลักที่ปากีสถานใช้นั้นเนี่ยก็จะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากจีน เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดว่าจุดชนวนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์การยิงการสงครามขึ้นในรอบนี้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประเทศมหาอำนาจที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังตั้งแต่แรกนะครับเพราะด้วยความที่ฝ่ายทางฝั่งอำนาจโลกเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือชนวนความขัดแย้งของทั้งสองประเทศนี้นั้นรุนแรงอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นความขัดแย้งด้านศาสนาที่หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงตรงกันนะครับว่าตลอดชีวิตคุณเนี่ยคงจะไม่ได้เห็นทั้งสองประเทศนั้นดีกันได้จริงๆนะครับเพียงแค่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับประมาณ3ทศวรรษที่ศึกนี้เนี่ยมันจะสงบเงียบลงไปไม่ใช่ว่าพวกเขาดีกันแล้วนะครับก็คือเกลียดกันอยู่แต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นเนี่ยโลกาภิวัตน์เนี่ยโลกมัน peaceful นะครับมหาอำนาจโลกยังดีกันอยู่มันก็เลยทำให้มันเหมือนเป็นการกดเอาไว้นะครับไม่ให้ศึกเหล่านี้มันปะทุขึ้นมา แต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยที่ทั้งสองมหาอำนาจโดยเฉพาะจีนและสหรัฐนั้นเนี่ยเริ่มขัดแย้งเริ่มจันนัวกันขึ้นมาโดยเฉพาะในศึกสงครามการค้าที่ตอนนี้ก็ยังเจรจากันยืดเยื้ออยู่นะครับว่าสรุปแล้วจะยังไงจะเคาะกันได้ภาษีกี่เปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้ความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานนั้นเนี่ยก็เลยปะทุขึ้นมาเป็นสงครามในช่วงเวลาอันอลวนแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าฟังแบบนี้เองก็อาจจะมองว่าเป็นข่าวดีเล็กๆก็ได้นะครับคือยังไงสงครามมันไม่ใช่ข่าวดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ร้ายที่สุดเหมือนกับ2สมรภูมิก่อนหน้านี้นะครับในฝั่งของรัสเซียยูเครนหรือว่าในพื้นที่ตะวันออกกลางที่มันเป็นสงครามตัวแทนอย่างชัดเจนของ2ขั้วมหาอำนาจแต่กลับกันเนี่ยศึกสงครามตรงนี้เนี่ยในพื้นที่แคว้นแคชเมียร์นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดโฟกัสของสหรัฐอเมริการวมถึงฝั่งตะวันตกมากเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ได้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญไม่ได้มีทรัพยากรสำคัญสำคัญอะไรที่พวกเขานั้นอยากจะได้รวมถึงในภาวะที่การเงินของสหรัฐตึงตัวแบบนี้นั้นเนี่ยพวกเขาก็คงจะไม่ได้มีแผนเปิดศึกสงครามเพิ่มในสมรภูมิที่ไม่ได้ชัดเจนว่าพวกเขาจะได้ประโยชน์ขนาดนั้นนะครับในขณะที่กลับกันเลยทางฝั่งของจีนเองเนี่ยอันเนี้ยพอจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเพราะว่าแคว้นแคชเมียร์ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเขานะครับจากเดิมเนี่ยที่โดนกดดันเรื่องสงครามการค้าเรื่องโลจิสติกอะไรต่างๆแล้วเนี่ยพอมันมีศึกสงครามเกิดขึ้นตรงนี้นั้นมันก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของจีนนั้นเนี่ยถูกกดดันมากขึ้นไปอีกซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีหลายๆสัญญาณที่สะท้อนแบบนั้นนะครับว่าศึกสงครามในตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่จิ๊กซอว์ตัวใหญ่ตัวสำคัญมากนักสำหรับมหาอำนาจโลกสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเลยนะครับก็คืออย่างราคาทองคำเองเนี่ยที่โอเคตอนนี้ตอนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยตลาดมันปิดนะครับแต่ว่าถ้านับจากวันที่7พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับก็จะเห็นได้ว่ามีศึกสงครามเกิดขึ้นแต่ว่าราคาทองคำนั้นเนี่ยกลับร่วงลงมาได้ซ้ำนะครับในขณะที่อีกสินทรัพย์หนึ่งที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวต่อภาวะสงครามนั่นก็คือราคาน้ำมันนะครับก็อันนี้นั้นเนี่ยตลอด 3-4 วันที่พวกเขารบกันก็มีการดีดตัวขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเทรนด์ที่มีอยู่เดิมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลักษณะการเคลื่อนไหวราคานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการสะบัดอย่างชัดเจนรวมถึงอีกเรื่องนึงเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันมีศึกสงครามใหญ่ๆที่เป็นอีเวนต์สำคัญเกิดขึ้นนั้นบรรดานักวิเคราะห์บรรดากูรูมหภาคระดับโลกนั้นเนี่ยเขาจะต้องรีบออกมา active ออกมาพูดถึงทันทีแต่ว่าอันนี้บอกตรงๆนะครับว่าพยายามตามพยายามหาให้แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่พวกเขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนอกจากสงครามการค้าในตอนนี้เลยโดยเฉพาะคนหนึ่งที่เป็นสายสงครามโดยตรงนะครับอย่างคุณจิมริกาดที่เป็นอดีตหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงศึกสงครามตรงนี้แต่อย่างใดรวมถึงคุณเรเดริโอเองก็ไม่ได้บอกว่าการปะทุขึ้นของสงครามนี้นั้นเนี่ยเป็นอีกก้าวหนึ่งของความขัดแย้งของขั้วโลกนะครับฉะนั้นถ้าจะถามว่าสมรภูมินี้สำคัญอย่างไรต่อขั้วอำนาจโลกนั้นเนี่ยบทบาทณปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ใหญ่ที่สุดก็เหมือนจะเป็นสนามประลองอาวุธระหว่างฝั่งจีนแล้วก็อเมริกามากกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าเอาในแง่ของความขัดแย้งของทั้งคู่นั้นเนี่ยฝั่งฝ่ายอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็คือมันอยู่ในจังหวะที่อาวุธของทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยมาจากมหาอำนาจคนละขั้วพอดีก็คือมันอยู่ในช่วงจังหวะที่ หลังๆเนี่ยอินเดียต้องมีความพยายามง้อสหรัฐมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางการค้าขายน้ำมันรวมถึงสินค้าอื่นๆเนี่ยจะไปผูกมิตรกับทางจีนแล้วก็สหรัฐเยอะทำให้พวกเขาก็เลยต้อง balance อีกฝั่งหนึ่งในการนำเข้าอาวุธจากฝั่งตะวันตกนั่นเองในขณะที่ทางปากีสถานนะครับก็อย่างที่ว่าไปเลยครับก็อย่างในรายงานนี้ก็จะบอกว่านับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามอัฟกานิสถานนะครับทางปากีสถานก็ไม่ได้ซื้ออาวุธจากสหรัฐเพิ่มเลยทางหลังเนี่ยอาวุธก็เลยหันไปนำเข้าจากทางจีนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คิดกันแบบสมคบคิดที่สุดเลยนะก็คือช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ทางจีนนั้นไปซ้อมรบกับหลายๆประเทศนะครับเพื่อที่จะแสดงแสงยานุภาพออกมาว่ากองทัพจีนนั้นไม่ได้เหมือนอดีตอีกแล้วนะครับแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นในศึกสงครามนี้เนี่ยยิ่งทางปากีสถานทำได้ดีมากเท่าไหร่นั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางจีนได้สื่อสารนะครับว่าเฮ้ยกำลังอาวุธของพวกเขานั้นเนี่ยพัฒนาไปมากแค่ไหนแล้วแต่ก็นั่นแหละครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ของณปัจจุบันนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับว่าความขัดแย้งของทั้งสองประเทศนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับที่ควบคุมก็คือไม่ได้มากไปมากกว่านี้เนี่ยตอนไหนเพราะถึงแม้ว่าบรรดานานาประเทศเนี่ยจะไม่ได้มีแรงจูงใจในการทำให้ศึกนี้เนี่ยมันขัดแย้งกันมากมายนะครับแต่ก็นั่นแหละพอมันเกิดขึ้นมาแล้วพร้อมกับในบริบทที่โลกดูจะแบ่งขั้วมากขึ้นแบบนี้ก็อาจจะทำให้ตอนแรกเนี่ยจากฝ่ายที่ไม่ชัดเจนก็เริ่มชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นกลายเป็นสงครามตัวแทนบานปลายเป็นสงครามใหญ่ได้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าในสายตาของประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้ไปอยู่ในจุดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีอาวุธหนักอาวุธใหญ่ๆกันโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์แถมตำแหน่งที่ตั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากไทยอีกด้วยนะครับมันก็อาจจะเป็นการเหมารวมได้ว่าตอนนี้นั้นเนี่ยศึกสงครามได้มาเยือนเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นได้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเนื้อหาที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับคุณคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในและห้องเรียนนักลงทุนด้านล่างได้เลยนะครับภายในก็มี research บทความ macro แล้วก็เทคโนโลยีจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper แล้วก็เป็นคลิปให้ได้รับชมกันและใครที่สนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ add ไปที่ LINE @kimpropertylive ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยมีสัมมนาเปิดใหม่นะครับเพิ่มมูลค่าอสังหาแนวราบสำหรับคนที่ชอบค่าเช่าสูงๆใครสนใจรายละเอียดก็ add ไลน์ไปถามแอดมินได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.